เปิดภาพมากันอยู่ไฮอยู่นาเด้อพี่น้องเอ้ย สาหัสเพิ่นมาแล้วเนาะ เพิ่นจะมาแล้วมาฮักน้ำไม้เลย <laughs> อ่ากราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาฮัก หน่อไม้อยู่ในกอในนาเฮานี่แหละ เพราะว่ามันปงนอดปงแนงนะเนาะไอ้น้ำเนี่ย อ้ามึงนี่พอดีกะ นี่ฮักเอาเลยนี่ สาหัสเพิ่นก็มาเลย เพิ่นก็ ล่วงมาใส่หน่อไม้เลยเราเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ อืม แล้วก็เดียวก็พอแกง หายอดนะกะ เห็นไหมเพื่อนครึ่งพงเนี่ย โอ้ แตกแนงอยู่ อืมไม่ หักเอาเลยนี่
ตัดแล้วก็เสียเลย
ตัดเอาวะจ้ะ
นั่นจะเสร็จ
หักเอาเลยเป็นยัง แกงหน่อไม้สดๆเลย เอาในเถียงเท่านี้เลย ได้หยอดว้าวว้าหยอด
เอาแล้ว
นะ
อ๋อไม่เสียนะ
นี่มันใหญ่เถื่ออะไรจะหาแตะดน <laughs> จะมันแมงว่าน้องทางดมเนี่ย อ่ามันนี่บรรยากาศกับลมคือเก่าเลยพี่น้องไอ้ลมหนาวมากอีกเลย คิดว่าชีวิตยังบ่วิตเนาะ ลมหนาวมากอีกแล้วเนี่ย มันแล้วก็แห้งเลยน่ะ แห้งแล้วนี่
ยังเลย
ใส่กระสอบเลยได้มันนี่ เอาไปขายได้เลยมัน อะไรว่าสอบหนึ่งเลยเนาะหน่อยเดียวนึง มาเด้อเอาหน่อไม้ซอย
แกงไม่เด้อ
แกงหน่อไม้พี่น้องเลย
ยังไม่ได้แกง
แกงหน่อไม้ ตาม บ่อสาบ้านนอกบ้านนา หน่อไม้ ใหม่ๆสดๆเลย งัดขึ้นได้บ้าน หน่อไม้ปงยอดปงแนงเลย หน่อไม้เลี้ยงน้อง
ผลไม้ยังไม่ถึงแค่นั่งหนอกที่กดเนี่ย
เอ๊ะตัวนี้ก้นเนี่ยมึงเนี่ย ลมแห้งช่วงนะโดด กอจนก้นพี่น้องเลยมึงเนี่ยเฮียเขาก็ไม่ได้เอาดินมาถมเนาะ ถมเหงามันเด้เขาไม่ได้เอาดินมาถม โอ้โห
ยังงามเพื่อนมันยังกด
ก่อนน้ำไม้กลน ที่ยอดนี่กะ มันใหญ่จักเทื่อมึงนี่ นี่น้อยน้องยอดนี่ ที่งามไหนเพิ่นสิใหญ่ หดน้ำเอาดินมาถมพูนเนาะ
ทำมัน
คักอยู่แล้วเนี่ย
คือแม่งเนี่ย
มีก็ยังว่าจะพอได้น่ะมาเจอ อืมหักเอาเลย ได้ปะ อืม
จับคนอ่อนแล้ว
บ่ได้แมงเนาะ น่ะอยากแมงอยู่จ้ะ พอดีเลย อืม
อ่านพวง
พอดีแกงบาทหนึ่ง คนอื่น พอดีแกงบาทหนึ่ง
มันคุดจะบอก
พูดไปเลย เวลาเต็บได้พี่น้องเอ้ยมึงนี่ น้ำไม้เฮาก็เอาในนี่แหละ ไปพ่อบันนี้บัดใด ต้องแกงลาย
นี่ยอน
แกงพอดีเบิด เนี่ยมันแมงยักษ์ตัวนี้เนาะ
มาพวง
นี่มาหน่อยก็ได้ <laughs> แมงยักษ์ไหนแมงเนี่ย
แม่ง แม่ง
ฮะ น่ะ อยากแมงได้เนี่ย มันมีแต่เห็ดเนี่ยเนาะเห็ดหูหนูมาใส่ เอาใบมะพริกไปตำไปเพราะ ตำใส่ยานาง
ไม่เคยคอยคอยจะได้กินมาก
ให้มันเขียว
ไม่เคยคอย
<laughs> เนี่ย มักแตงกะเหี่ยวฮุบไปเลย
ไม่เคยงามนั่น
อืมมะเขืองานอยู่มะเขือ นี่อันนี้เขาก็ได้ จักกัน มันยังก็มม่วงอันนี้ แตกใบหรือว่าอันโป่งดอก <laughs> ต้นมะม่วงกับนี่
อ้าวไปกินให้มันใส่
ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ หากระปลูกเนาะงามเลย ปงใบหรือว่าปงดอกเนาะ พอเบิดเลย ไป
อ่ะบางพริก
ยำบักพริกก่อนบัดนี้ มันตามใส่ยานางให้มันเขียวเนี่ย ใบพริกก็งามงามมึงเนี่ย ยัง กำลังเป็นดอกบ่เนี่ยกำลังสิเป็นหมากเลยเนาะ เอาใบก่อนเด้อเบิ่งเล็ดก่อนเด็ดให้เพิ่นแตก แตกยอดแตกแหนงก่อน ใบพริกก็เขียวงามซ้ำพี่น้องเลย แต่มะเขืองามได้มะเขือนะ ตะกี้ขี้ได้ซ้ำเนาะ ไม่อยากงามได้หนะไง มาดำมาดำเนี่ยมะเขือเลยพี่น้อง โอ้ยจะสอนอือ แต่มาปลูกแล้วนี่น้อยหนึ่งคือสิตายนี่ คือสิบ่ย่างหรอมานี่ดอกนี่ งามซ้ำต้นมะเขือ ฮ่า ขั้นตอนนี้เราก็สิมาแกะ มาปอกเลยเนาะ มาปอกเปลือกมันพี่น้องเลย แกงหน่อไม้ยามเที่ยงยามบ่าย พอแม่นเที่ยงนะสิเข้าบ่ายโมงนั่น กินตอนบ่ายโมง อืม หน่อไม้เขาก็สดๆเลยนี่ แหนงอะเป็นแหนงมัน มามาปอกหน่อไม้ก่อนมานี่
หนาวเลย
โอ้ลมแห้งเหรอมึง
ไม่กูมึง อะไรเนี่ย
ว่านี่ธรรมดามัน อันนี้มาลมอีกแล้วพี่น้องเลย
หยุดคนกูมึงว่า คนกู ไม่แล้วไม่ไม่ไม่ ไม่ ทางตรงมันได้ทั่วอยู่บ่ ฮะ มันมีคน
เฮ้ย
มันมีคนเมียบ่
นี่นะ คนเขาจีบแล้วเราลงงานได้
มันมีบ่ มีหมูในคนเนาะ
คนเขาไปเลย มันจะออกบ่
เจ๊หนึ่งบ่ตกบ่
นอน
ไม่ไปบ่มันตก ไม่ได้ ไม่ไป เมื่อมันไปเมื่อ
แกงหน่อไม้ยามบ่าย
เอาเงินบ่
อืม ไม่ไปกิน
มีใครแล้ว ทำไมบ่
ไม่ไปกิน
ทำมาหน่อย มาหน่อยบ่ได้
บัดเลย บัด
ปั่นเดียว
อืมลม
เอาน้ำสุดมาเอาน้ำเลยมือเป็นจางเนาะ ตาดวง
ไกลใช่บ่
ตาดวงแล้วต้มน้ำเอาอาบมือละ
บ่น่าพัก
ต้องมือปันนี่จะหาที่นู่น
เอาคือบ่นอนในสวนเพิ่นเนาะจ้ะ
มีวันนอน
สมัยนอนบ่
มันมีจุด มันมีแสงเกลือบัญชี เอาไปยีสด
นะครับเพื่อนไปสิ
มันก็สบายตื่นมาก
เดี๋ยวมีบนพักแนวพักอะ
ตื่นมากก็เฮ็ดแล้วสบายแล้ว
เฮ็ดบวยเลยวันหนึ่งเท่านั้นน่ะ
ก่อนแล้ว ได้บ้านอยู่กัน
เจอเมาใช่
นะ
เมาใช่ได้เท่าไหร่ ใช้หมูใช้ลา
สมมุติเก็บมักเด็กมักเด่น กันกันได้โอเค ก็ได้แปดเค
โอ้เราเก็บไว้ใช่เนาะ เก็บหมดเล่น เก็บเท่ากับเบรกขึ้นมาแล้วมันดิ
กันได้สิบสองก็ได้สิบหกเค
อืม
เก็บมัก
เข่งเท่าไรนะมึงเล่นนะโลเท่าไรเขาอะไร
เข่งหนึ่งสามสิบบาทเข่งมันไง
สามสิบบาท
ตาม ตามกระทางเต็มเข่งเลยว่า เบิดว่ากันลมเก่ากันเถอะว่าเห็นว่ามันหนักมันมันหนักกันนานนี่ขี่ว่าว่าทั้งนี้ก็ก็แขนทั้งนี้ก็แขน
มีไปลงมาดิ
ก็
อยู่ขึ้นมาติดใช้โลดิ
เขียนขึ้นไปเขียนขึ้นไหนละ
อืม
ไปนี่เป็นทางกุ้งโมงลองมือก่ะแต่ว่าไก เป็นเป็นล่ม ไปเก็บไว้ก็ได้นะ สาดวงแล้วมีผัวเราเราแบกเนี่ยเราเป็นคนเก็บผัวเราแบกเราก็ได้
พอได้แบกขึ้นไหนดิ หม้อต้มหน่อไม้เฮาก็ยังบ่ทันจืดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ ต้มหน่อไม้ ยังบ่ทันได้จืดอ่ะ ฮะ
ลอง
ท่านจะอีกนะพี่น้อง
หัน หันมานี่ตู้เมย์จะพวกกับผ้ามะพร้าว
ข้าวข้าวไปเก่งก็ไหม
มะพร้าวไม่ใช่แกงหน่อไม้ไม่ใช่แม่
เอาดีมันวะ ใช่ไหมค่ะ
ผ้ามะพร้าวซื่อๆ
อืมมาข้าว
ผ้ามะพร้าวมาเฮ็ดหวานเด้ออันนี้เนาะ
ป่าไปที่เรา
ข้าวมันเห็ดหวาน
จะว่าผ้าเน่าจ้ะมะพร้าวก็เก็บเอาจ้ะ
เออข้าวเก็บมันพวกมันข้าวหาวเขาล่น
มะพร้าวห่าวล่น
มันลม มันแห้งลมแห้ง
ลมแห้งนะแม่เนาะ ลมแห้งเดี๋ยวมะพร้าวล่นมึงเนี่ย
ลมแห้ง บอกผ้าจนล่นผ้าหาวเขา
มามาแกะมันก่อนมามาละ
มาแกะลองมึงก่อนเป็นไปกินบ่คือบ่เป็นแหละ
พอเฮ็ดขนมมุกไปจักกัน มะพร้าว พร้าวห่าวลมแห้งเดี๋ยวมันหล่นเองมัน
เจ้าว่ามันเน่ากับแจ๊กแด้
อืม
มาแกะมึงก่อน
ผ่ามะพร้าว
ต้มหลานฉันจะมา
ฮ่าฮ่า มุกขมมอยู่อืม
ข้าวข้าวก็เหือจุดย่อยโอ้ พระราพลีแล้วให้ข้าวข้าวกัน
อ๋อเด้อเปิดผ้ามานี่ก็ ใส่เครื่องเคียงลงไปเรียบร้อยมึงเนี่ย เสียงหม้อกะพด อ้วอ้วอยู่ อืมหอมผักขะแยงทันทวนอยู่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ใส่เห็ดหูหนูน้ำ มามามากินข้าวเที่ยงแกงหน่อไม้ ยามบ่ายๆ ทั้งนี้ก็หุงข้าวเจ้าไว้รอ ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวยเนาะพี่น้องเอ้ย หุงไว้เตรียมกินกับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆมาเด้อมาเด้อตักแต่ได้บัดเลยนะ <laughs> แกงหน่อไม้หรือว่าแกงเห็ดกับบ่ฮู้เนาะ
แกงไม่เลยแกงเฮ็ดในแกงอึใน
เห็ด เห็ดหลายกว่ามาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันตอนเที่ยงนี่ กินกับสหัสแล้วก็ตู้แม่สะพวง แซ่บบ่
แซ่บเก่งไม่กับวิน
เก่งหน่อยกลางเว้นเนาะมามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเลย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้
อืม
ขอลาไปแล้วอ่ะสบายดีสวัสดีเด้อ